สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการใช้งานและการเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธนะครับ รุ่น EP-Air XV นะครับวันนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ให้ลูกค้าไปที่การตั้งค่านะครับ เปิดสัญญาณบลูทูธนะครับจากตัวสมาร์ทโฟนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ลูกค้าไปที่หูฟัง หยิบหูฟังออกมาพร้อมกันทั้งสองข้างนะครับหยิบหูฟังออกมาพร้อมกันทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าชื่อสัญญาณบลูทูธก็จะขึ้นเลยว่า Air XV เราก็กดเชื่อมต่อนะครับ กดเชื่อมต่อเข้าไป อันนี้กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับสำหรับ ชื่อบลูทูธของเรา หลังจากที่ลูกค้านะครับเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่อแล้วก็ ให้ลูกค้านะครับ ก็เท่ากับว่าลูกค้าเชื่อมต่อได้ปกติ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับสำหรับหูฟังรุ่น Air XV ลูกค้าก็สามารถฟังเพลง หรือสนทนาได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้งานไปสักพักแล้วนะครับ เกิดว่าในกรณีที่หูฟังมันดังข้างเดียวขึ้นมาทำอย่างไร อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ลูกค้านำหูฟังข้างที่ไม่ได้ยินนะครับ กลับเข้าไปที่กล่องนะครับแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ลูกค้ากดบริเวณตรงนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ5 วินาทีนะครับกดปิดก่อน กดเปิด แล้วกดค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ แล้วปล่อย หลังจากนั้นก็หยิบหูฟังออกมา แล้วก็ฟังเพลงได้ปกติเลย หูฟังก็จะดังเหมือนเดิมทั้งสองข้าง แต่ถ้าลองแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ ก็ยังดังข้างเดียวอยู่นะครับ ก็ให้ลูกค้านำหูฟัง กลับใส่เข้าไปในกล่องทั้งสองข้างนะครับ พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดปิดนะครับ แล้วเปิดนะครับ แล้วกดค้างไว้พร้อมกันประมาณ 5 วินาทีนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงหูฟังออกมาพร้อมกันทั้งสองข้างนะครับ แล้วลูกค้าก็ลองเชื่อมต่อใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองฟังเพลงมันก็จะดังทั้งสองข้างปกตินะครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้นะครับ Air XV ของเรานะครับ แล้วก็หูฟังรุ่นนี้นะครับจะรองรับการชาร์จนะครับแบบ iOS เราก็จะมีสายชาร์จให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้ามีข้อมูลด้านไหนที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งข้อมูลไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ต่อ